พบกับ Car Society กันอีกแล้วนะครับ กับการอัปเดตข่าวสารในแวดวงยานยนต์ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เมืองทองธานี กับงานแถลงข่าวความพร้อมการจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ นะครับ หรืองาน Motor Expo นั่นเองนะครับ โดยปีนี้นะครับมาพร้อมกับคอนเซปต์ภายใต้แนวความคิดยานยนต์ความหมายที่มากกว่า Mobility Imagination and Beyond นอกจากจะแถลงข่าวความพร้อมในการจัดงานแล้วนะครับ ก็ยังมีการเปิดจองพื้นที่ภายในงาน โดยได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการเป็นอย่างมากนะครับ ที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามากกว่าปีที่แล้วแน่นอน ยังแอบได้ยินมาว่าปีนี้นะครับเป็นการจัดงานครั้งที่ สี่สิบ ที่ทีมผู้จัดได้เตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ที่เข้าชมงานแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ งานรถที่ไม่ได้มีแต่รถจะจัดขึ้นณอาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ